วันนี้มาฟังเรื่อง คนออสเตรเลีย ผ่านมุมมองคนญี่ปุ่น ออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีความตื่นตัวเรื่องสินค้าออร์แกนิกสูงมาก บ่อยครั้ง คนเขาจะขอถุงกระดาษแทนถุงพลาสติก เคยได้ยินว่า คนออสเตรเลียจะดีใจมาก ถ้าได้เครื่องเขียนญี่ปุ่นเป็นของฝาก เขารู้สึกไม่ดีกับการเขียนที่ปากกาลูกลื่นหมึกไม่ออก สมุดโน้ตกระดาษบางจนหมึกซึม ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างสมถะ กินอาหารนอกบ้านน้อยครั้ง ไม่ใช้เงินอย่างสูญเปล่า เขาใช้เครื่องเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้าเป็นเวลานาน แทบจะไม่ซื้อเปลี่ยนใหม่ ใช้น้ำและไฟอย่างประหยัด จนเรียกได้ว่าเป็นผู้มัธยัสถ์กว่าคนญี่ปุ่น บทความจากหนังสือ เพราะไม่มีอะไรจึงมีอะไร มูจิ ทาดามิตสึ มัตสึอิ เขียน ธนัน พลแสน แปล